ตุก,ตกตอดสั่นเอขอยังซนหนาวขึ้นเลยก็จะเสียเ,เอาขึ้นเ,เ,นเนทิงเลยทุกคนได้ติดจากขึ้นไปเพราะว่าติดยู่เทิงมันยากแล้วะคนกระตุกไปน้ำทุกคน สันนี่สีแป้งเหือนอยู่นี่เนาะเขาก็เลยว่าได้ตัดต้นมะขามออกก่อนเนาะต้นงุกซ่านค่ะมีต้นแต่ต้นชามมีอกจะพิมพ์จะทันทับหมูเด้อจะท่วงจะื่นตรอปลอดภัยเด้อจะบำรุงคอผู้คายได้โอ้มาอีกแล้วฝนดนะกำลังสิตัดต้นมะขามทุกคนเพราะว่าซันนี่สีแป้งเหือนอยู่นี่เนาะ เขาก็เลยว่าได้ตัดต้นมะขามออกก่อนเนาะไอ้น้องทหาร่นมาตัดให้เนี่ยมะขามก็มากันหลายจัง่อยค่ะิเฮ็ดเมนูต่ำมะขามบอกกำลังสิ่งตัดฝุ่นธนวตุกทุกคนเขียมเียมทุกคน มาแล้วเด็ดเดคตัวนี้เขาจะเอางานน้อยลงก่อนทุกคนแล้วค่ะจึงเะเอาจากตัดบ้ามวกไปใส่สกเกือเกลือเกลือขาดะ มืนได้ฝนตกจริงสิทางนั้นกระซีมมาขามท,าทุกคน,นพากันลองซีมเมืองว่ามาขาม<ส>ในแซบบอตัดและจึงดึงบาดเดี๋ยวกันได้ไ ตัวดำใช้ก้อนก็ได้ฝานึงใช้ฝานึงไหวพี่ติ๊กิเลยเรื่องเนาะกินทั้งห่ออันนี้ก็ได้สีดำแมนน้มมันเคืองว่ะแมนเคืองใส่ส่วนซึ่งมีพี่ธรรดาอ่เนาะรองใกล้มันนี่ทั้งยัง

Me time. ไปบ่แล้มืัอน,นี้เขาสิมาเก็บมะขามนะจากว่าเคาตาต้นมะขามเตรียมซีเฮ็ดเฮือนชนีอยู่แถวนี้แหละมาเบิง่งนจำกันทุกคนว่าสิได้เอาไปเฮ็ดเมนูอย่างแน่นนเก็บปูเป็นเมทรอยนะเมทรอยก็อยากเก็บคุณนอยคุณน้อยคุต้องเก็บอ้าวอ้อันนี้เป็น

เป็นตัดคนเดียวเวอรทุกคน,นคือนี่ออ

มนว่ามีน <c ười> <c ười> ้องโยน่นนังน้อยนเ่นป่าที่กคุ้มคุ้มหมเต็นยัง่เกิดตระวังเลยเาสายไฟเป็นอนน้อยคนบ่าลงเลยสายไฟบุคคาติเนะยานมันขาดโอ้มันมีหาวทั้งถึงเหรอมันนั่นยากเนาะ 你把我不配，啊？ รถที่พนามากันคันใหญ่ๆทุกคนได้ง่ายรถให้แล้วพ่อบาเหือนเขาเนาะอ,อันเห็ดเวียกแล้วมันตันทางนะทุกคนรถคันนั้นสีออกรถคันใหญ่ส่วนสีออกโตกระยากยากเลทุกคน หลังจากตัดแล้วเนาะเพนก็จะขนไม้ขึ้นรถเนาะเพราะว่าตัวนี้เพนมาตัดให้ฟรีเนาะแล้วก็ไม้เพนจะเอาส่วนว่าเป็นใบไม้อย่างเพนจะเมียนให้แล้วสันนี้ก็บอกเพนตัดเขียงให้เนาะเึ่งว่าเพินตัดให้ประมาณ4-5อัน จากนั้นเขาก็มาตัดต้นที่สองต่อเลยทุกคนเพราะว่ามื้อน,นี้เขาเฮดเวียกแคงกับฝนบึงเพลินจนลืมถ่ายทุกคน บเห็นตอนมันลงซ้ำห اد, เห็นบาทสุดท้ายก็คืออยู่พื้นพิล่ะว่ามแม่แม่เจ็บไปแล้วนาตัดแล้วเพื่อนก็มาพักพรกินมาขามเน,นาะนั่งกินแบบนี้เลยทุกคนกินกับพื้นเลย สำหรับไม้ตัวนี้เนาได้ยินพันวาพันจะเอาไปเ็ตเสาโซเนาะเพราะว่ามันมีสองอันมันมีสองต้นทุกคนแต่ว่าตัวน้อยๆหฮมพันก็สิไปตัดเขียงปันกันเนาะเพราะว่าทีมงานพันหลายคนเด้ เออบันเี่บันนี้บาในทีอนี่ออกไปขีนะเนาะมาตัวให่จงเยเออหอึงแ่บมันดึงไว้เออมันจริงดึงได้บัเออมา

không ai chịu chơi nên không biết khoái ở đây này ní nhọn ông nghe nó nhảy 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 ทุกไวตงไมิม้เสีคน, <มา S 2> นี้เวมืสาอดนีนะสนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนผ่าที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เด้อเจอก,กันใหม่คลิปหน้าเนาะถ้าเบิง่งาอว่าสันี่สีพาไปเบิ่งอย่างแน่เนาะ